มาติดตามกันต่อค่ะ จากที่มุกลงแข่งยิมเสร็จแล้วนะคะ นักกีฬาทุกคนก็มารอฟังผลจากคณะกรรมการ JRC ถ้าความสามารถถึงเกณฑ์คะแนนของเหรียญไหนก็รับเหรียญนั้นค่ะ
Itaya Suthapon from Tuni Gym Academy.
เหรียญแรกมุกแสดงความสามารถจนถึงเกณฑ์เหรียญทองนะคะ ก็รับเหรียญทองไปค่ะ แล้วมุกกับเพื่อนๆที่แข่งยิมด้วยกันนะคะ ที่คะแนนถึงเกณฑ์ ก็ขึ้นไปรับเหรียญจนครบทั้ง 4 ประเภทเลยค่ะ เดี๋ยวให้มุกเล่าให้ฟังนะคะว่าได้อะไรบ้าง มุกเดินมาแล้วค่ะ
ผ่านแล้ว
ไหนเล่าให้แม่ฟังบ้างลูก
อันนี้รวม อันนี้ฟลอร์ อันนี้บาร์ อันนี้บีม
โอเค หนูดีใจไหมลูก หายตื่นเต้นหรือยัง การแข่งขันครั้งนี้ทำให้เจอเพื่อนที่มีความฝันเหมือนกัน และเด็กๆ ได้เห็นนักกีฬาระดับทีมชาติไทย มาทำการแสดงให้ดูเป็นยังไงไปดูกันค่ะ